สวัสดีเจ้า วันนี้ลองกิ๋นดูปาเข้าครัวกับแม่แก้วเจ้า วันนี้อี่แม่เปิ้นจะต้มไก่เจ้านี่ เปิ้นคั่วไก่แล้วก็กกไก่มาเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ต๋อนนี้เฮาก่ำลังต้มน้ำแก๋งอยู่เจ้า ในหม้อนี่เปิ้นก็จะใส่ขิง ข่า จะไคร้ กะปิ หอมขาวเจ้า ลงไปต้มนี่ พอน้ำแก๋งเดือดแล้วเนาะ ก็ใส่ไก่ลงมาเลยเจ้า ไก่นี่ก็คั่วสับมาเรียบร้อยเนาะนี่นะ ต้มไก่บ้านเหมาะๆ เจ้าวันนี้นะ ดู ไก่ไปสองตั๋วบ่กั๋นนี่นักแต๊นักหวา ดู ไก่สองตั๋ว ม่อมเล่มเล่นบนอันนี้นะ นี่เจ้า ไก่สุกแล้วก็ใส่มะเขือส้มลงมา นี่ มันมีสีสัน หื้อมันลำอะ <laughs> หลังจากใส่มะเขือส้มแล้วก็ใส่หอมแดงลงมาเจ้านี่นะ นี่ เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้กำเจ้า เดี๋ยวรอทุกอย่างสุกหมดก่อนเนาะ นี่เจ้า ใส่ใบมะกรูดลงมาเจ้า
ถ้ามีผักป้อมใบหอมก็ใส่เลยนะ ถ้ามันมีก็เลยบ่ใส่
ถ้ามีผักป้อมใบหอมก็ใส่มา อันนี้มันมีก็เลยบ่ได้ใส่เจ้า นี่เรียบร้อยแล้วนะ นี่นะ เดี๋ยวอี่แม่ก็จะชิมผ่อก่อนเนาะ นี่เจ้า ต๋ามโดยพริกแอนเจ้า หรือว่าพริกจี่เนาะ นี่เจ้า เสร็จแล้วก็จะชิมดูก่อนเนาะ ต้มไก่สูตรพื้นบ้านลำๆ เป๋นไง เดี๋ยวก่อน นี่เจ้า เติมรสดีเข้าไป เติมซีอิ๊วขาวเข้าไปเจ้า เฮาก็ปรุงเอาจ๋นมันจับลิ้นเฮาว่าเนาะ จ๋นมันจับลำเลยกะ หม้อต้มไก่ อื้อหือ เป๋นไง เดี๋ยวก่อน เจ้า อี่แม่เติมน้ำป๋าเข้าไปวะ จ๋าง จ๋างหน่อยวะเจ้า เพราะว่าต๋อนตี้ต้มน้ำแต่แรก อี่แม่บ่ใส่เกลือเนาะ บ่ใส่แต่กะปิเจ้า อันนี้เป๋นไก่ต้ม ต้มไก่สูตรพื้นบ้าน ดู
พอละ
พอละวะ จับแล้วเจ้า ดู นี่เจ้า เรียบร้อยแล้ว เฮาก็จะกิ๋นข้าวแลงกั๋นละเจ้านี่ ต้มไก่สูตรพื้นบ้านเหมาะๆ เจ้าดู โอ้โห หอมสดๆ มีพริกแอนด้วยนะเนาะ เหมาะขนาดเจ้า อื้อหือ ควันกุ่นๆ ฮ้อนๆ เลยเจ้า ต้มไก่สูตรพื้นบ้าน ลอยพริกแอนไฟเหมาะๆ หันนะดู หอมสดๆ ลำขนาดเลย มาเจ้า มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเน่อ